สวัสดีครับครับ คลิปนี้เราจะเข้าหมวดโหราศาสตร์ล้วนๆ กับอาจารย์อาจินไตยอาสมศาสตร์แห่งประเทศไทย ในประเด็นที่ว่าเปลี่ยนชื่ออย่างไร ให้ชื่อดีสมชื่อ
ครับ
เปลี่ยนชื่ออย่างไรก็ไม่ดี
ครับ
มันยังไงครับอาจารย์
ครับ ขอบคุณมากครับนะครับท่าน TraiThep เอ่อวันนี้โชคดีครับนะครับที่มีโอกาสได้คุย เพราะสิ่งเหล่านี้เนี่ยถ้าเราไม่พูดเรื่องจริงกัน
ครับ
นะครับ ปัจจุบันนี้ครับผู้ประกอบอาชีพด้านโหราศาสตร์เนี่ยที่อ้างอิงโหราศาสตร์เนี่ยครับไม่ว่าวิชาเลขศาสตร์ไม่ว่าวิชาอะไร
ครับ
ตัวอาจารย์รวยกันหมดแล้วครับ แต่คนลูกศิษย์ยังไม่รวยกันนี่ครับ
ลูกศิษย์เหมือน
มันหมายความว่าไงครับ พอเข้าใจนะฮะ
อาจารย์ก็เปลี่ยนชื่อดีดิ
การเปลี่ยนชื่อนี่นะครับ มันเป็น
อาจารย์ถึงรวย
มันเป็นดาบสองคม
ครับ
เอ่อรวยไปก็ถ้าไม่ได้ใช้เงินก็ไม่มีประโยชน์ครับ
ครับ
จริงไหมครับ
ครับ
แต่ถ้าถามว่ารวยมากๆก็ทุกข์อีกครับ
ครับ
ไม่รู้จะไปทำอะไรแต่ถ้าจนมากๆก็ทุกข์อีกใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ไม่รู้จะเอาเงินไปใช้ที่ไหนมาใช้
ไม่รู้จะไปหาเงินที่ไหนมาใช้ใช่ไหมครับ
<laughs> ครับ
คราวนี้เรามาดูกันครับว่าการเปลี่ยนชื่อนี่ครับ ถ้าเราเปลี่ยนทางตามด้านโหราศาสตร์
ครับ
เราจะต้องรู้จุดอ่อนจุดแข็งในดวงดาวของแต่ละดวงเช่นดาวอาทิตย์
ต้องดูดวงก่อนเปลี่ยนชื่อ
ต้องดูดวงครับ
ครับ
ถ้าไม่ดูดวงไม่รู้จุดอ่อน และอาจารย์ที่จะแก้ไขจุดอ่อนตรงนี้ได้ จะต้องรู้ครับว่าดาวอาทิตย์นะครับของคุณเป็นอะไร
ครับ
นะครับ ดาวจันทร์ของคุณเป็นอะไร
เดี๋ยวกันอาจารย์ครับเปลี่ยนชื่อต้องดูดวง
ครับ
ดูดาวกี่ดวง
ดูดาวทั้งหมดก็ทั้งหมดแปดดวง
จะเปลี่ยนชื่อคนแต่ละครั้งนะครับอาจารย์ท่านนั้นต้องมีดูดาวดวง
ครับ ทั้งแปดดาว
ให้ดาวทั้งแปดดาวให้เรา
ครับอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์และก็ดาวราหู
ครับผม
ถ้าในดวงชะตาของมันเนี่ยได้ฤกษ์ไม่ดี
ครับ
โดนพิษสุนัขโดนพิษครุฑโดนพิษนาค
ครับ
นะครับ เราไปใช้รหัสตรงนั้นพอดี
ครับ
ถ้าทางทักษะก็บอกว่าใช้วรรคเดชมีอำนาจ
ครับ
แต่คนที่ใช้วรรคเดชมากๆสุขภาพเสีย เพราะดาวอายุเสีย
อ๋อ คนตั้งชื่อเพื่อให้เป็นเดชเป็นอำนาจ
นะครับ
แต่ดาวอายุเสีย
อายุสั้น
อายุสั้น
ครับ
นี่เป็นความรู้ของที่คนไม่รู้นะครับว่า
ครับผม
คุณชื่อดีสุดๆ
ครับ
แต่คุณอายุสั้น
ครับพอคนไหนอยากจะมีเสน่ห์เยอะๆใช้วรรคสี
มัน อ่า
เดชเสีย
ครับ
ก็กลายเป็นอำนาจเสื่อมถอย สมัยโบราณเขาจึงบังคับว่าผู้หญิงนี่ตั้งวรรคสีนะเพื่อไม่มีเดช
ครับ
จะได้สามีจะได้ปกครองง่าย
ครับ
นึกภาพไหมครับ
ครับ
แต่ผู้ชายต้องเอาวรรคเดชไว้ก่อนแต่คนไหนที่เดชอำนาจมากๆวรรคเดชก็คือในดวงชะตาของมนุษย์หนึ่งคน
อาจารย์วรรคเดชคือวรรคไหน ครับ
นะครับเช่นของท่านเนี่ย
ครับ
นะครับหรือของใครก็แล้วแต่สมมุติว่าเกิดวันอาทิตย์
ครับ
ว่าวันอาทิตย์เนี่ยถือว่าเป็นบริวาร
ครับ
ดาวจันทร์เนี่ยถือว่าเป็นดาวอายุ
ครับ
ดาวอังคารถือว่าเป็นดาวเดช
ครับ
ดาวสีก็คือดาวพุธ
ครับ
ดาวเสาร์คือดาวมูละ
ครับ
ดาวพฤหัสก็กลายเป็นดาวอุสาหะ
ครับ
ดาวราหูก็จะเป็นมนตรี
ครับ
นะครับและดาวศุกร์ก็กลายเป็นการกินี
ครับ
ทีนี้นะครับคนหลายคนบอกว่าใช้ว่าการกินีไม่ได้
อ่า
ถ้าใช้ว่าการกินีแล้วชีวิตจะแย่
ครับ
แต่นั่นเขาเรียกว่ายังไม่ถึงแก่น
ครับ
เมื่อยังไม่ถึงแก่นทำไมครับนะครับถ้าเอาการกินีเข้าไปใส่ในชื่อสักสองตัว
ครับ
เขาเรียกว่าความร้ายแรงมันถูกหักล้าง
ครับ
แต่ขออย่างเดียวอย่าเป็นคำขึ้นต้นหรือลงท้าย
ครับ
เพราะฉะนั้นในชื่อของผู้ยิ่งใหญ่ในประเทศไทย
ไปตรวจสอบกันได้นะครับ
นะ ตรวจสอบกันได้ว่ามีการกินีเยอะไปหมด
ชื่อ ในชื่อของผู้ยิ่งใหญ่อดีต
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นชื่อนายกรัฐมนตรี นายทัพแม่กอง
ครับสมัยก่อน
สมัยก่อนนะครับ
ชื่อยาวๆนี่จะมีการกินีเสียบเข้าไปหมดครับ
เชื่อ เพราะว่าเขาต้องการ
ป้องกันพิษร้าย
ป้องกันพิษร้าย
ครับผมสมมุติว่าดวงคนบางคนนี่นะครับเอายกตัวอย่างง่ายๆสมมุติว่าคนคนนั้นเกิดวันอาทิตย์อีกเหมือนเดิม
ครับ
ดาวศุกร์นี่เป็นการกินียกตัวอย่าง
ครับ
คนก็จะบอกว่าใช่ว่าดาวศุกร์ไม่ได้แต่ถ้าคนคนนั้นเกิดตีสามถึงหกโมงเช้านี่ครับ
ใช้ได้ดีเลย
รีบเอาตัวนี้ขึ้นเลยครับมันจะล้างอาถรรพ์หมดนะครับ
อาจารย์ชื่อที่ดีเนี่ยมันต้องเป็นหลายๆตัวหลายๆหลายๆวรรคประกอบกัน
เอ อ บางครั้งการตั้งชื่อเป็นเรื่องยากมากๆไม่ใช่เรื่องง่าย
ครับ ครับ
ไม่ใช่พูดกันชั่วโมงนี้แล้วเปลี่ยนชื่อได้เลย
อาจารย์ผมชื่อ TraiThep นี้ work ไหม
เอ่อถ้าเป็นผม
อ่าจะเปลี่ยนเป็นอะไร
พอเช็คชื่อให้แล้วนี่พอเช็คดวงให้แล้วนี่นะครับดาวเสาร์ของท่านเนี่ยมันถึงโดนหมากัดอยู่ตลอดนี่ครับ
อ่า อ่า ผมผมต้องเพิ่มให้ยาวอีกหน่อยเหรอ
เออไม่ใช่ยาวครับมันจะต้องเสริมหรือจะต้องอะไรขึ้นไปอีกครับ
อ่า
ผมต้องสร้างปาฏิหาริย์ให้ท่านเกิดศรัทธาก่อนถ้าท่านไม่ศรัทธาผม
เอ้ยจะใส่การันใส่การันไปเพิ่มได้ไหม
การันยิ่งไม่แนะนำให้ใส่เพราะการันตัวนี้นะครับไปใส่บนอักษรตัวไหนอักษรตัวนั้นไม่ออกเสียงเท่ากับการันตัวนั้นฆ่าตัวมันเอง
อ่า อ่า ชื่ออย่างนั้นชื่อที่เป็นตัวการัน work ไหม
ก็ไปสังเกตถ้ามียอยักษ์การันเป็นไม้กันเป็นส่วนใหญ่ถ้าเป็นโดยสุภาพสตรีไปพิสูจน์ดูสิครับ
เฮ้ยเออเฮ้ยมีอ้าวแม่ไม้คนไหนนะครับไปตรวจทัวร์ชื่อ
ครับ <laughs> ไปตรวจสอบดูไปการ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 จะเปลี่ยนชื่ออะไรต้องมีประสบการณ์
ครับใช้ข้อมูลเดิม
ต้องมีประสบต้องใช้ข้อมูลและข้อมูลตรงนั้นนะครับ
ครับ
ไม่ใช่สักแต่เพียงแต่ว่าเอ่อเอาชื่อกับนามสกุลมารวมกันแล้วให้ได้เลขดี
อ่า อ่า
เลขตัวนี้ตำรานี้มีและคนที่ใช้ตำรานี้ก็ไม่บอกชาวบ้านเขาอีกว่าไปเอาตำรามาจากใคร
ตำรานี้ก็มี ว่า อ่า
ไม่เคยบอกเขาเลยครับว่าใครเป็นคนคิดตำรานี้
ครับ
ปรากฏว่าสอนกันมาสนุกสนานผมสอนให้ลูกศิษย์ผมสามชั่วโมงเปลี่ยนชื่อได้หมดผมบอกอย่าทำนะบาปกรรม
ครับ
เพราะอะไรครับมันแก้ไม่ได้ไม่ใช่ว่าตั้งชื่อมาแล้วเลขดีแล้วก็งั้นต่อไปประเทศไทยก็เปลี่ยนมันเลขดีๆดีไหม
คนเล็กดีกันทั้งประเทศ
ครับมันก็จะได้ดีไง
ครับผม
มันไม่ใช่ก็ต้องมาดูดวงเมืองอีก
ครับ
ดวงเมืองเป็นฤกษ์อะไรถูกไหมครับจะแก้ไขยังไง
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาการเปลี่ยนชื่อท่านถามผมบอกว่าเปลี่ยนชื่อแล้วดีขึ้นได้ไหม
อ่า
หนึ่งถ้าท่านเปลี่ยนชื่อโดยไม่เข้าใจฐานดวงของชีวิตฐานกำเนิดของชีวิตท่านท่านไม่รู้ว่าดาวดวงไหนเป็นพินทุบาท
ครับ ครับ
แต่ เอามาตั้งชื่อเลย อะไรจะถามหาครับ ความล้มเหลวความผิดหวัง ถูกไหมล่ะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้น การเปลี่ยนชื่อเมื่อได้ชื่อแล้วนี่นะครับ ต้องลำบากอีกครับต้องมาหาฤกษ์ที่จะไปส่งเสริมดวงชะตาเดิมของเรา
อืม
เช่นเสาหลักเมืองกรุงเทพมหานครนี่ครับมีสองเสาเสาหนึ่งก่อตั้งตั้งแต่ก่อสร้างสร้างเมือง
ครับ
อีกเสาหนึ่งเป็นเสาเสริม
อ่า
ถูกไหมครับ
ครับ
การเปลี่ยนชื่อก็เช่นเดียวกันไม่ใช่เออเปลี่ยนวันพฤหัสดีเปลี่ยนวันศุกร์ดีนะ
อ่า
แล้ววันนั้นมันไม่มีฤกษ์ที่ให้เปลี่ยนเท่ากับว่าคุณส่งตัวเองลงนรกสิครับ
อ่า
ชัดเจนไหมผมพูดอย่างนี้ขออนุญาตนะครับท่านที่เปลี่ยนชื่อให้กับคนนะครับ
เข้าใจเข้าใจครับ
ในฐานะที่ผมศึกษาโหราศาสตร์มาเป็นเวลานานพอสมควร ผมก็อยากจะขอร้องท่านนะครับท่านเปลี่ยนชื่อให้คนแล้ว ต้องหาฤกษ์ให้เขาเปลี่ยนได้นะครับ
ครับ
ฤกษ์นั้นต้องเป็นมงคลชีวิตเขาและส่งเสริมถ้าเกิดฤกษ์ที่ไปเปลี่ยนนั้นเป็นอริมรณะกับหรือเป็นวินาศในดวงชะตา
อา อาจารย์จะเคยเจอไหมว่าเปลี่ยนชื่อเป็นสิบชื่อแล้วยังไม่ได้ดี
ก็ไม่ได้ดีเพราะยังไม่เข้าถึงว่าจะแก้ตรงไหน จุดอ่อนจุดแข็ง
อืม
ที่เปลี่ยนไปฟุก แม่มันลงล็อกพอดีวันไปเปลี่ยนก็
ฟุก ฟุก
ฟุกอีกครับ ผมให้ลูกศิษย์ผมนี่เวลาจะไปเปลี่ยนเนี่ยต้องไปขอร้องเจ้าหน้าที่เขาก่อนนะครับ
ครับว่า
ไปถึงก่อนเขาสักชั่วโมงหนึ่งนะไปต่อคิวไว้ก่อนพอถึงเวลาแล้วก็ขอถึงเวลานี้ผมขอยื่นนะครับ
อ่า อ่า ยื่นตามเวลาที่ขอ
ยื่นตามเวลาที่ขอแต่เราต้องไปให้เกียรติคนอื่นไม่ไปแซงคิวเขาเราไปรอก่อน
แต่ เราไปรอก่อนแต่เราขอช่วงนี้
สักชั่วโมงหนึ่ง ขอช่วงนี้ถ้าถึงเวลาผมขอยื่น
โอ้ไม่ใช่ปุ๊บ อาจารย์ให้ชื่อผมใหม่ไปปุ๊บ
ครับ
TraiThep พรุ่งนี้ผมไปเปลี่ยนไม่ได้
ไปเปลี่ยน เรียบร้อยครับ
ต้องดูวันให้ด้วย
ต้องดูวันต้องดูเวลา ถ้าไม่ดูได้ขนาดนั้นอย่าเปลี่ยนเลยครับ
ครับ อาจารย์นี้ผมสมมติว่ามีลูก
ครับ
ลูกเกิดวันนุ
ครับ
ผ่าคลอดกับคลอดธรรมชาติดวงเหมือนกันไหม
เอ่อการผ่าคลอดกับดวงชะตาคลอดธรรมชาติถูกลิขิตหมด คนที่มีอำนาจวาสนาสามารถจองหมอได้
อ่า
จองห้องได้
อ่า จองเวลาได้
ได้ผ่าตามเวลาได้
อ่า
ถูกไหมครับ
กับ
กับอีกคนหนึ่งจองไม่ได้ต้องคลอดโดยธรรมชาติ
อ่า
ทุกอย่างถูกลิขิตหมดเช่น
ครับ
คนนี้นัดหมอได้จองเวลาได้
อ่า
ดวงเด็กคนนั้นมีวาสนา
อ่า
ได้เกิดตามเวลาที่หาฤกษ์
ครับ อันนี้ดีไหม
อันนี้ก็ถือว่าเขาโชคดี
ครับ
กับสองหาฤกษ์ให้แล้วผมหาให้เยอะครับ
ครับ
เด็กนี่ผมช่วยฟรี
อ่า
เด็กหนึ่งถึงสิบห้าขวบผมถือคืออนาคตของชาติ
ครับ
ผมช่วยฟรีหมดครับ
ครับ
พอเข้าใจนะฮะเช่นพ่อแม่มีลูกมีเด็กเด็กที่หนึ่งถึงสิบห้าพอผมบอกฟรีปั๊บเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเป็นร้อยเคสเลยครับพอเข้าใจไหมถ้าผมดูไม่ให้ไม่ทันเดี๋ยวผมก็โดนตำหนิอีกนึกภาพไหมครับผมก็จะเลือกเอาว่าเคสไหนที่ควรจะช่วยก่อน
ครับ ครับ ครับเลือกอาจารย์ต้องเลือกนะครับ
นะครับ ใช่ครับ
อาจารย์ผ่าคลอดกับคลอดธรรมชาติไหนดูดวงไหนแม่นยำกว่ากัน
ครับ เอ่อก็ขึ้นอยู่อาจารย์คนนั้นจะเก่งในการหาฤกษ์ไหม
ครับ
อาจารย์ที่เป็นโหรหนึ่งต้องเรียนลึกรู้เรื่องดวงดาวเข้าใจดวงดาวแล้วก็พยากรณ์แม่นก่อน
ครับ
สองพยากรณ์แม่นเสร็จแล้วก็ต้องมาศึกษาเรื่องฤกษ์ศึกษาเรื่องฤกษ์แล้วต่อมาก็ต้องเรื่องที่สามคือเรื่องพิธีกรรม
ครับ
เวลาผมจะสอนลูกศิษย์ผมเนี่ยนะครับ
ครับ
ผมจะสอนเรื่องให้เข้าใจเรื่องดาวซะก่อนและพยากรณ์ดาวดาวดวงเดิมและดาวจรที่เข้ามาสมสัมพันธ์กัน
ครับ
สองเมื่อตีตีโจทย์นี้แตกต่อไปก็สอนวิธีหาฤกษ์
ครับ
วิธีหาฤกษ์มันลึกลับซับซ้อนมันมีขั้นตอนอีกยี่สิบกว่าขั้นตอน
ครับ ครับ
สามวิธีกรรมวิธี
ครับ
ในการแก้ไขหรือภาคพิธีกรรม
ครับ โอเค พอนามสกุลมันคงที่
ครับ
ชื่อมันเปลี่ยนได้
ครับ
เราควรจะเปลี่ยนชื่อทั้งชื่อนามสกุล
เอ่อถ้าบางคนบางบางคนนี่ครับนามสกุลน่ะมันโดนแจ็คพอต
ครับ
ผมก็จะแนะนำเขาว่าถ้าไม่ใช่นามสกุลพระราชทาน
ครับ
ถ้าบอกขอพ่อขอแม่
ครับ
แม้กระทั่งใครที่มาให้ผมเปลี่ยนชื่อผมก็จะบอกว่าไปกราบท่านก่อนนะ
ครับ
ว่าลูกขอเปลี่ยนชื่อ
ครับ
ลูกไม่ได้ลบหลู่คุณพ่อคุณแม่
ที่ตั้งให้
ชื่อตั้งมาให้คุณพ่อคุณแม่ตั้งดีแล้วแต่คุณพ่อคุณแม่ไม่ได้เข้าใจเรื่องพวกนี้
เป็นมงคลแล้วเป็นดีแล้ว ครับ
ไม่ได้ไปสบประมาทท่านไปขอกราบอภัยท่านก่อน
ครับ ครับ
แล้วให้ท่านเป็นคนมอบชื่อนั้นให้ครับ
อ่ะ ชื่อที่อาจารย์ตั้งให้
เย่เสร็จให้ให้ท่านเป็นคนมอบให้ลูกเอง
เออ
จะดีมากที่สุดครับ
ครับ
หรือไม่ก็มีพระผู้ใหญ่หรือถ้าใครสนิทสามารถเข้าเฝ้าสังฆราชได้
อ่า
ก็ให้ท่านเป็นคนมอบให้แต่เราคัดไปแล้วไงครับ
เราคัดไปแล้ว
ครับแล้วก็ให้ท่านทำพิธีมอบให้เราก็ยิ่งจะเป็นสิริมงคลที่ยิ่งใหญ่
ครับ อาจารย์ค่าเปลี่ยนชื่อคิดไง
ค่าเปลี่ยนชื่อผมก็เก็บอีกหนึ่งหมื่น
เฮ้ย
ครับ
เปลี่ยนชื่อเก็บมือหนึ่งเลย
ครับเก็บอีกหมื่นครับเพราะว่ามันเปลี่ยนชื่อนี่ยากกว่าดูดวงเข้าไปอีกครับดูดวงก็ว่ายากแล้วนะครับกว่าจะเช็คดวงละเอียด
เดี๋ยวผมจะพาดหัวเลย
เกือบสามชั่วโมง
เปลี่ยนชื่อละหมื่น
ครับผม
นี่กล้าบอกเลย เปลี่ยนชื่อละหมื่น
กล้าบอกครับ
มีใครมากล้าเปลี่ยนกับอาจารย์
โอ้โหเราไปถามอาจารย์คนที่เขารับเปลี่ยนพันสองพันที่ครับว่าคิวเขาแน่นขนาดไหนครับ
อ่า
แล้วผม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 ขอโทษนะฮะผมก็เคยชกมวยนะ
อ่า
ถึงขึ้นเป็นระดับรองแชมป์นะ
ครับ
เอ่อ เรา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 คิดจะเป็นแชมป์นะ
อันนี้ อ่า
เราจะแข่งกับต่างประเทศนะ
ครับ
เราจะต้องพัฒนาวิชาโหราศาสตร์ไทยนี่ให้แข่งกับประเทศต่างประเทศได้ครับ
อาจารย์
ครับ
เปลี่ยนชื่อกับอาจารย์แล้วเนี่ย
ครับ
ดวงมันจะดีขึ้นหรอ
การเปลี่ยนชื่อก่อนจะเปลี่ยนจะต้องอธิบายให้ชัดเจนก่อนว่าจุดอ่อนจุดแข็งในดวงชะตาเป็นอย่างไรก่อน
ครับ
ถ้าไม่เข้าใจ อย่าเปลี่ยนครับ
ถ้าไม่เข้าใจอะไรเลยคุณใช้ชื่อเดิมใช้ชื่อเดิมดีอยู่แล้ว
ห้ามเปลี่ยน ทนใช้ไปก่อน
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 ทำความเดียว
โอ้ยสมัยทุกวันนี้นะครับวิชาเลขศาสตร์เดียวไม่ต้องดูดวงหรอกครับสนุกสนานกันเปลี่ยนกันเป็นว่าเล่น
ครับ เปลี่ยนชื่อกันเป็นว่าเล่น
เป็นว่าเล่นอาจารย์จนรวยกันแล้วครับ เพราะมันเปลี่ยนง่ายไงครับผมมีข้อมูลครับเลขศาสตร์นี่ผมทำเป็นสองแฟ้ม
เออ ครับ
คุณอยากได้ชื่อตามเลขศาสตร์มาบอกผมครับโทรมาเลยครับอยากได้เลขอะไร
อ่า อ่า
นะอยากเลขรวมกันแล้วได้หนึ่งลูกรวมแล้วได้สองรวมแล้วได้สามสิบหกรวมแล้วได้ยี่สิบสี่รวมแล้วได้สิบเก้าสุดยอดโทรมาเลยผมให้ไปเลย
โทรมาได้เลย ฟรีเลย
เอ่อแต่ผมไม่ได้บอกว่าผมเปลี่ยนให้คุณนะ
อ่า
เพราะว่าผมรวบรวมไว้หมดชื่อคนทั้งประเทศไทย
อ่า
แต่คนที่จะได้รับการเปลี่ยนชื่อจากผมจะเป็นชื่อที่ผมรวมพยัญชนะอักษรมาให้ใหม่
อ่า
เช่นการเรียงตัวอักษร
อาจารย์เขาชอบเขาชอบเลขอะไรกัน
เออเลข
ยอดฮิต
ยอดฮิตนะฮะ
ดวงคนเนี่ยชอบเปลี่ยนชื่อเป็นเลขศาสตร์อะไร
อ่ามันจะต้องรวมได้เลขเอ่อสิบสี่สิบห้า
อ่า
เอ่อถ้าสิบสี่เขาบอกว่าจักรพรรดิ
อ่า
สิบห้าหมายความว่าโอ้โหโชคดี
<laughs>
ยี่สิบสี่กลมกล่อม
อ่า
ได้รับการสนับสนุน
มันมีพวก มันมีพวกที่ตั้งเปลี่ยนชื่อเพื่อสุขภาพไหม
เออแต่
ไม่มีเลย
ไม่มี
อันนี้สำคัญดันไม่เอา
ทำไม เย่ถ้าเกิดว่าดูดวงแล้วดาวดาวอายุเสีย
ครับ
ดาวสุขภาพเสีย
อ่า
ผมต้องเคยเปลี่ยนให้อาม่าคนหนึ่งอายุหกสิบเข้าโรงพยาบาลตลอด
อ่า ครับ
เมื่อเข้าโรงพยาบาลตลอดฐานะเขารวย
อ่า
นะครับครอบครัวที่ผมเปลี่ยนชื่อให้ทั้งบ้าน
ครับ
นะครับอาม่า เรื่องเงินทองไม่ต้องเอานะเดี๋ยวลูกหลานก็หาให้
อ่า
เอาสุขภาพ
อ่า
ตอนนี้เก้าสิบ ยังแข็งแรงอยู่เลยครับ
คือคนเจ็บเจ็บออดออดหรืออะไรเนี่ยคือหรือคนทั่วไปเนี่ยคุณต้องดูเรื่องสุขภาพก่อน
ครับ ถูกต้องเก่งมาก
ไม่ใช่เอาความรวยความรัก
ครับผม
อันนั้นพลาดนะ
ครับท่าน TraiThep คิดตรงนี้ยอดเยี่ยมมาก
โหพี่แกล้งชมพลาดนะครับว่าคุณต้องเอาสุขภาพเป็นอันแรกนะครับเรื่องเปลี่ยนชื่อเนี่ย
ครับ ครับผม ครับ
ไม่ใช่เอาความร่ำรวยแต่คนเอาก่อน
ครับถูกต้อง ครับ และสองหลักการเปลี่ยนชื่อมันยังมีมหากาพย์อีกครับว่าคุณจะมาแค่เลขศาสตร์ไม่ได้ครับมันจะต้องมาเรียงตัวอักษรเป็นคู่มิตรถ้าคุณจัดอักษรเป็นคู่ศัตรู ชื่อนั้นก็ถูกทำลายเลขศาสตร์ดีแค่ไหนก็ไม่เกิดประโยชน์
อาจารย์เดี๋ยว ผู้หญิงกับผู้ชายชอบกันเอาชื่อมา
ครับ
ดู
ครับ
มันจะจะบอกได้ไหมว่าไอ้คู่นี้อยู่กันยืด
ได้ครับ
นะครับคือใครจะได้ใครเป็นผัวใครจะได้อะไรเป็นเมีย
ครับ
เอาดวงเอาชื่อมาดู
ครับ
บอกได้เลยว่าจะอยู่ยืดกันวันไหน
ครับ
อันนี้อันนี้
อ่าแค่รหัสชื่อมันเรียกตลอดชื่อมันหนึ่งในสี่ของชีวิต
ครับ ชื่อหนึ่งในสี่ของของชีวิต
หนึ่งในสี่ของชีวิตชีวิตคนเนี่ยมันประกอบด้วยสี่ส่วน
ครับ
หนึ่งก็คือดวงชะตาที่กำเนิด
ครับ
มันคือกรรมเก่า
ครับ
แต่กรรมเก่าตรงนั้นเนี่ยนะครับท่านไม่ใช่ว่าเรามีชีวิตเป็นมาอย่างไรต้องดำเนินตามนั้น
ครับ
เราเขาให้เกิดมาเป็นมนุษย์เพื่อมาพัฒนาขึ้น
ครับ
เมื่อพัฒนาขึ้น เรารู้ว่ากรรมเก่ามันยังไง อาจารย์เปิดดวงให้แล้ว รู้ว่ากรรมเก่าเป็นอย่างนี้นะ
ครับ
เราก็แก้ไขมันใหม่
ครับ
เมื่อแก้ไขมันใหม่เสร็จ ดวงชะตาก็ได้ชื่อชื่อใหม่
ครับ
เมื่อได้ชื่อใหม่ มันก็จะไปได้ที่อยู่อาศัยใหม่
ครับ
ที่ดีขึ้น แม้กระทั่งเช่น ชื่อคุณ TraiThep เนี่ยนะครับ ถ้าไปอยู่ในถนนนะครับ หรือบ้านเลขที่สี่ชีวิตคุณ TraiThep ก็ไม่ก้าวหน้า หรืออยู่ในถนนที่มีอักษรวรรคดาวพุธ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนผมอยู่ว่าเลขบ้านเลขสี่ไหมอะไรที่หลงรถเลขสี่
หมายก็ว่าเอาบ้านเลขที่รวมกันแล้วให้มันได้ถ้าได้สี่ชีวิตคุณ TraiThep ก็จะเติบโตช้าขึ้น รหัสพวกนี้มันบังคับเราหมดครับ แม้กระทั่งคนตั้งออฟฟิศนะครับ ป้ายสำนักงานเช่นชื่อ
ดูให้ดีครับเขามีเหตุผลนะครับไม่ใช่เขาไม่ตั้งแบบไร้เหตุผล
ครับ ครับ เช่นถนนเส้นนี้เป็นชื่อถนนอะไร
ครับ
ตัวเรานี่ฮะ ชื่ออะไรไปอยู่เมืองไหนก็ยังมีอิทธิพลเลยครับ
ครับ ครับ คือถ้าให้เจ๋งนี่ต้องดูทุกทั่วทุกทาง
ใช่ครับผม
ไม่งั้นอาจารย์คิดชื่อละหมื่น
ครับ
สองชื่อลดไหม
เอออันนั้นอันนั้นเอาไว้ให้เขาทำบุญ
<laughs>
<laughs>
คืออาจารย์แนะนำนิดนึงว่าเราควรจะเปลี่ยนชื่อเอาเรื่องไหนดี
ครับ เฉพาะเอาจุดอ่อนที่เลวร้ายที่สุดที่ทำลายชีวิตเขา
ออก ออก
เอาตัวนั้นแก้ครับ
เอาตัวนั้น คือเขาจะแก้ด้วยจุดเลวร้ายอุบาทของตัวเองก่อน
ใช่ครับจุดที่มันบกพร่อง
ครับ ครับ
นะครับ ถ้าเราการเงินบกพร่องหนักๆ ถึงขั้นล้มละลาย
อ่า
ต้องปรับเอาการเงินขึ้น
อาจารย์อาจารย์ผมอยากได้ชื่อเป็นฝรั่งฝรั่งหน่อยได้ไหม
ได้ครับมัน
เฮ้ย
ครับ
ได้เหรอ
ได้สิครับ ทั้งที่กฎหมายมันไม่ให้
อ่า
มันมีเสียงพ้องครับ
อ่า
ครับ มี
อ๋อใช้เสียงพ้องเสียงคำ
เสียงพ้องครับเสียงพ้อง
คำพ้องเสียง
ครับนะครับ
ก็สำหรับเรื่องการเปลี่ยนชื่อกับอาจารย์อาจินไตย ชื่อละหมื่นนะครับ อย่าโทรมามั่วล่ะ
<laughs>
<laughs> แต่ก็โทรมาตามเบอร์นี้นะครับ คุยกับอาจารย์อาจินไตยได้นะครับ เฮ้ย เฮ้ยอาจารย์จะรับสายหูฉาป่ะ
ผมมือถือผมเปิดยี่สิบสี่เพราะลูกศิษย์ผมที่ข้างค้างอีกเยอะฮะ
อ้าวแล้วออกคลิปไปนี่อาจารย์จะเอาเวลาที่ไหนมาคุย
ก็ผมคิดว่ามันแพงเขาก็จะไม่โทรครับ
อ๋อ
<laughs>
<laughs> ก็แค่นี้ครับ สวัสดีครับ